สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราบ่เนี่ย
ว่าหนูจะไปเปิด เปิดโรงแรมนู่นก่อนแล้วค่อยกลับไปรับพ่อกับแม่
ขอบคุณนะคะจาก
สวัสดีค่ะขอบคุณก๋วยจั๊บจากแม่ดวงกับพ่อตุ้ย
พ่อตุ้ยกับแม่เออ
เลี้ยวละทีเนี่ย
แม่พ่อตุ้ยกับแม่ดวง
แม่ตุ้ยพ่อดวง
สวัสดีไอ้หยก
พ่อ
ฮะ
พ่อไปส่งหนูที่นอนไหม
ฮะ
พ่อไป
บ้านไผ่
นั่นล่ะ
จะมา ไปกับน้องมาเนี่ย
แม่นเอาชุดมาขึ้นรถน้องให้น้องไปส่ง ไป
ติดรถ ติดกับผ้าห่ม
เออแม่บ้านสิบอกอยู่สิหนีบผ้าไว้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาไว้ไหนอ่ะ
บ้านนี้ไปเปิดฟังไหนบ้างเขาอยู่นะบ่ดวง
เอาเอาเขามาไป
เขาใส่
บ่
เขาน้ำคู่สร้างน่ะโอ้ยก็บอกว่าเอาเขามา
จ้าสี
ฟัง
เมื่อยบอกน้ำคนได้เพียง อย่าให้ได้บอกอะไร
มันมา
หอยไหนอ่ะ
ห้อยพับๆได้ลูก
บอกอยากเห็นชุดน้องมัน
เลี้ยวแล้วบ่เนี่ย เขาเขาหน้างานจังม่วงมาเนี่ย
นั่งจะคนนี่
หาโมงค่ะพ่อ
นั่ง
ที่ไปแต่งตัวก่อน
เออก็ห้อยไปนี่จ้ะ
แต่งจังไหน
พี่ซันแต่งให้
บ่แต่งจังไหน
ก็แต่งหน้า
สุหมอลำดิ โอ้โซเฟอร์ป่ะนะ โอ้ โซเฟอร์กิติมศักดิ์
ค่อยไปค่อยมาพ่อ เอาแค่หน่อยจะ
มันตรวจนี่
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวหนูไป รอนานนะ
เออ
เออพ่อไปรอหนูนะดอก
เออพอสิไปถ่ายหน้างานนั่นแหละมื้อนี้บ่ได้เจอกันปานใดดอกเดี๋ยวสิว่ากัน
ที่แม่ก็มาหลอกแม่
เขาตั้งดงตั้งด่านตรงโน้นนี่นั่นบ่มีหยังดอกเนาะ
ไปแล้วแม่
ไป
ครับ
เจอกันหน้างาน
เอาไอ้มินล่ะ ไปนั่งบน
ปิดไมค์ปิดไมค์
ไป
เอาครับพี่น้องครับนี่ครับ แล้วแล้วบ่เนี่ย ลูกแล้วแล้วบ่
สอง
ซ้อมแล้วแล้ว มื้อนี้ก็เจอกันหน้างานเลย
แม่ก็จะไปแต่งหน้า ไปมองที่คู่มันเปิดห้องไว้อะนะ
โอ้
แต่ว่าเพิ่นก็สิได้ไปเปิดเพิ่มอีกห้องนึงว่าซั่นมันจั่งสิพอกัน
วันเฮากลับไปเฮากลับกลับได้สิ ไปถามเพิ่นอยู่หน้างานเจอกันอยู่หน้างานหมดแล้ว นี่ครับพี่น้อง ครูปิมเนี่ยขึ้นเวทีกับเขาไหมนี่ <coughs> ครูปิมขึ้นเวทีกับเขาไหมนี่
ไม่ได้ขึ้น
เอาบ่ขึ้นบ่ได้นี่ครูขึ้นบ่ได้ติ
ขึ้นไปอยู่ขาน้อยหนึ่ง
เอากระแต่งสุดเพชรสุดหยังก็สิบ่คือบ่ครูเบิ่งขึ้นไปนำลูกน้ำเต้าตัว
ไป ให้น้องๆเลยค่ะเวทีของน้องๆค่ะมือนี้
โอ้ยเงินหน่อยก็ถามเบิ่งครูปิมเนาะ น้องเอา เอาพี่น้องครับ คือแท้ คือแท้ <laughs> สะออน เอา นี่พี่น้องเพิ่นไป เก็บข้าวเก็บของพี่น้องเพิ่นก็สิไปอั่น แต่งตัวเถาะงานงานห้าโมง ผมก็สิไปท่าหน้างานพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพ่อพ่อแม่เด้อครับเมื่อคืนนี้ที่ support ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ห่างนี่ประมาณสักเจ็ดแปดโลครับ อบต.บุงหวาย อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องคืนนี้โปรดติดตามว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ นี่ครับ เพิ่นก็ไปเก็บของอยู่พี่น้องเอ้ย บ่าวตุ้ยก็สิไปหน้างานครับสิไปท่าหน้างานพู้นล่ะบัดนี้ เดี๋ยวบ่แน่ครับอาจสิ ถ่ายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางหน้างานหน้างานนะพี่น้องเนาะไปถ่ายเบิ่ง เดี๋ยวโปรดติดตามพี่น้องสิเป็นจั่งใดเป็นจั่งใด อาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาให้กำลังใจ คนน้อย แก้มเอก อ๋อง หลายๆคนพี่น้อง นกเยอะเนี่ยพี่น้องนะศิลปิน สาวน้อยและเพิ่นโชว์เฮา เนาะเพิ่นมา ลูกสาวมารับวุฒิ จบการศึกษานะพี่น้องเนาะมาให้กำลังใจกันพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ก็มา วารินชำราบนี่ไปดอกเอ้ยบุงไว้นี่นะเอ้าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปหน้ายังพอไหมพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง วันนี้อาจสิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเพราะว่าตามสำเพิ่นประมาณส่ำนี้พี่น้อง สี่ห้าโมงแลงเจอกันหน้างานพุ่นแหล้วเดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ